เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แจ้งข่าวดีสำหรับผู้ประสบภัยน้ำท่วมปี หกแปด นะคะ ครม.ไฟเขียว งบกลาง หกจุดหนึ่ง พันล้านบาท เยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครม.เห็นชอบหลักเกณฑ์เงื่อนไขและวิธีการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติตามที่กระทรวงมหาดไทยหรือมท.เสนอนะคะ หนึ่ง เห็นชอบหลักเกณฑ์ เงื่อนไขและวิธีการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี หกแปด สอง อนุมัติกรอบวงเงินงบประมาณในการดำเนินการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นนะคะ วงเงิน หกพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดเก้าแปดหก ล้านบาท เพื่อจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี หกแปด โดยให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.เป็นหน่วยรับงบประมาณและจ่ายเงินช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยผ่านธนาคารออมสินให้เบิกจ่ายในงบเงินอุดหนุน ลักษณะเงินอุดหนุนทั่วไปและสามารถให้จ่ายถั่วข้ามจังหวัดได้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า ปภ.ได้ตรวจสอบและยืนยันจำนวนครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบ ที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์อุทกภัยครั้งนี้นะคะจำนวน หกแสนแปดหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครัวเรือน โดยมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ พื้นที่ประกาศเขตที่ประสบสาธารณภัย พื้นที่ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินรวม หกสิบห้า จังหวัด มท.ได้จัดทำหลักเกณฑ์เงื่อนไข และวิธีการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี หกแปด โดยมีสาระดังนี้นะคะ หนึ่งหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการจ่ายเงินช่วยเหลือ เช่น หนึ่ง เป็นกรณีอุทกภัยที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อที่อยู่อาศัยในช่วงฤดูฝนปี หกแปด ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกแปด ทั้งกรณีน้ำท่วม ดินถล่ม น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง รวมถึงการระบายน้ำจนส่งผลกระทบ ทำให้ไม่สามารถดำรงชีวิตได้ สอง เป็นที่อยู่ประสบอุทกภัยตามข้อหนึ่งนะคะ และได้รับผลกระทบกรณีใดกรณีหนึ่งดังต่อไปนี้ ที่อยู่อาศัยประจำถูกน้ำท่วมขังไม่เกินเจ็ดวัน และทรัพย์สินได้รับความเสียหาย ที่อยู่อาศัยประจำถูกน้ำท่วมขังเกินกว่าเจ็ดวันขึ้นไป สาม ต้องเป็นบ้านที่อยู่อาศัยประจำในพื้นที่ที่ได้ประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยและและหรือประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินนะคะ และ หนึ่ง มีหนังสือรับรองผู้ประสบภัยที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นออกให้ ตามพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ สอง ผ่านการประชาคมหมู่บ้านของแต่ละพื้นที่ประสบสาธารณะ สาม ผ่านการตรวจสอบและยืนยันข้อมูลจากคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ กชกอ และคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัด หรือกชกจ นะคะ สี่ กรณีผู้ประสบภัยหลายครั้งให้ได้รับความช่วยเหลือเพียงครั้งเดียว สอง อัตราการจ่ายเงินช่วยเหลือเป็นรูปแบบเหมาจ่ายอัตราเดียวครัวเรือนละ เก้าพัน บาท โดยให้ธนาคารออมสินจ่ายให้แก่ผู้ประสบภัยที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือโดยตรงนะคะ ผ่านรูปแบบโอนเงินเข้าบัญชีผ่านระบบพร้อมเพย์ ทั้งนี้ให้จังหวัดที่ประสบภัยเร่งรัดดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องตามหลักเกณฑ์และช่วยเหลือให้แล้วเสร็จภายใน เก้าสิบ วันหลังจากได้รับการจัดสรรงบประมาณนะคะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีความเห็นดังนี้นะคะ สำนักงบประมาณเห็นควรให้มท.โดยปภ.ดำเนินการตรวจสอบข้อมูลผู้ประสบภัยในพื้นที่ ให้มีความชัดเจนถูกต้องครบถ้วน ครอบคลุมพื้นที่ที่ประสบภัยตามข้อเท็จจริงอย่างเคร่งครัดนะคะ และไม่มีความซับซ้อนอย่างรอบคอบ รวมทั้งปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ มติคณะรัฐมนตรี และหนังสือเวียนที่เกี่ยวข้องให้ถูกต้องอย่างครบถ้วน สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ พิจารณาแล้วเห็นควรกำชับเจ้าหน้าที่ประสบภัยให้เร่งตรวจสอบความถูกต้องและความซ้ำซ้อนของครัวเรือนที่มีสิทธิ์ได้รับความช่วยเหลือให้แล้วเสร็จโดยเร็วเพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้าแจ้งข่าวดีสำหรับผู้ประสบภัยนะคะ ครม.ไฟเขียวงบกลาง หกจุดหนึ่ง พันล้านบาท เยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะคะ อัปเดตวันนี้ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด